เก้าอี้เอามาทำไมไม่ได้นั่งเลย จะไปนั่งปลายหาดวอนภาแล้วกัน
ผมจะเริ่มใช้แฮชแท็กนี้แล้วนะ บางแสนก็แค่ปากซอย ตามหาคลิปที่เกี่ยวเนื่องได้ทุกช่องทางเลยนะ
มาอีกระลอกหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะกลับเข้าห้องละ แบตใกล้หมดแล้วอยู่ที่ปลายหาดบางแสนแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ ยังมีที่จอดรถ พอเข้าเสียบได้อยู่นะ แต่สายกว่านี้น่าจะไม่มีแล้ว วันนี้ฟ้าโปร่งนะไม่น่าจะมีฝนหรอก ดูถ้ามองไกลๆนะน้ำ สีใสๆยัง อยู่ไกลฝั่งอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้น้ำทะเล ที่อยู่ริมฝั่งนี้มันจะดูขุ่นๆช่วงน้ำลงนะครับผม ลงต่ำสุดประมาณ 10:30 นจะให้ดูกราฟน้ำกัน ปั่นจักรยานมาจากหาดวอนภามาจนถึงใกล้บ้านแล้วนะ น้ำลงใกล้ต่ำสุดแล้ว 10:22 น.ลงต่ำสุดแล้วก็จะค่อยๆขึ้นไปจนถึง 18:13 น.ค่อยๆขึ้นในรอบเย็น สวัสดีนะครับคุณจี๊บทานกาแฟแล้วอันนี้ขากลับแล้วนะ ขากลับมาแบตจะหมดแล้วไปชาร์จแบตแล้วหรอไม่ครับปั่นมาเฉยๆ แบตเหลือ 23% เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะเตือน มันจะเตือนแล้วก็จะวับวาบนิดนึง ก็พามาดูกันปลายหาดก่อนที่จะกลับเข้าห้องนะครับผม รถเริ่มติดยังครับผมยังมีที่จอดรถอีกเพียบรถยังไม่หนาแน่นผู้คนกำลังเข้ามาเรื่อยๆเห็นไหม ยังมีที่จอดรถอยู่นะปลายหาดเนี่ย กำลังจะทานกาแฟเหมือนกันค่ะโอ้โหเลียนแบบ ผมกินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไอ้ที่หนีบมือถือเราเมื่อกี้มันล้มพังไปละทิ้งไปละ2 ตัวแล้ววันนี้ ไม่ใช่วันนี้สิวันก่อนก็พังไปตัวหนึ่ง สวัสดีครับ อ๋อแล้ว วันนี้ ดูในไลฟ์เหรอครับเนี่ย
ดูใน TikTok ฮะทุกเช้า
อ๋อเหรออ๋อเหรอขอบคุณนะครับว่างๆก็มาดูได้มาทุกวันนี่แหละผม ครับผม แบตจะหมดแล้ว วิวสวยค่ะคุณจุ๊บแจงท้องฟ้าน้ำทะเลสดชื่น วันนี้ก็มาถึงปลายหาดแล้วนะครับผม นะพี่ๆที่ แวะเวียนมาเจอกันก็มาทักทายกันได้นะครับผม เราก็จะมาเดินอยู่ทุกวี่ทุกวันนั่นแหละ เราจะดูว่าใครจะเบื่อกันไปก่อนกันนะครับผม มาอีกกี่โมงลูกน่าจะเย็นนะครับผม โชคดีมากเจอ โชคร้ายหรือเปล่า <laughs> เจอ ขอบคุณนะครับคุณเพนมาพร้อมกับ ฟุตบอล แล้วเมื่อกี้ที่เจอผมถ้ายังดูอยู่ก็ทักทายกันมาได้นะครับผม ผู้คนเยอะแยะจะได้จำได้ว่าเป็นใครนะครับผมผมจะได้ ส่งบิลไปคิดตังค์ถูกนะฮะ <laughs> นี่มันคืออะไรเห็นไหม ว่าไงคุณซัดดำ มันคืออะไรนี่หมึกหรือเปล่า ไอ้รอบที่8คงเหงาดิ มาถึงบ้านแล้ว แบตใกล้จะหมดเราก็เลยมาโผล่อีกรอบนึง ก่อนที่จะกลับเข้าบ้านนะครับผม คือตัวอะไร รูปูที่ไหนแล้วครับที่ปลายหาดบางแสนนะครับผม ได้เจอจริงถ่ายรูปคู่เรียบร้อยอ๋อคุณไนโซรัสเอส ที่นี่ที่ปลายหาดบางแสนนะครับผม ในวันที่ฟ้าปลอดโปร่ง น้ำกำลังลงนะลงต่ำสุดก็ประมาณ10 โมง ใครที่จะมาหาหอยนะครับเตรียมอุปกรณ์มา นี่ น้ำจะลงต่ำสุด10 โมง ครึ่ง แล้วก็ขึ้นอีกรอบนึง แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันจะไม่ใสนะครับผม ร้อนไหมพี่เริ่มร้อนแล้วนะครับผม อยากเลี้ยงข้าวแอดจังรบกวนว่างหน่อยนะครับแอด คุณวุฒิตัวเป็นโดนแล้วคันไหม <laughs> เขาบอกเริ่มแล้วเมื่อกี้ ช่วงเช้านี้ก็ พามาดูอีกระลอกหนึ่งเท่านี้นะครับผมเดี๋ยว แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราปั่นจักรยาน กลับบ้านแล้วล่ะ เช้านี้ก็ยังมีที่จอดรถอยู่ใครมาก็น่าจะ ยัง ได้ที่จอดรถอยู่นะ แต่ตอนช่วงบ่ายนี้อาจจะเริ่มน้อยละ แบตเราจะหมดแล้วไปแล้ว